เอาละฮะผมอรุณสวัสดิ์นะครับเช้านี้ <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ เจอกันแทน ช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้างนะครับผม วันนี้มื้อเช้าที่ทำนะครับ ก็คือที่มาชวนทำอาหารก็คือง่ายๆเลย จะอยากจะกิน อะไรที่มันสดๆน้ำซุปก็คือทำไข่น้ำเพราะว่าช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนฝนก็ตกบ่อย <laughs> โอเคเดี๋ยว เนี่ยครับวัตถุดิบก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ งั้นไปลงมือทำกันเลยนะครับ อันดับแรกผมก็จะใช้หมูสามชั้นที่เรามีอยู่ในตู้เย็นนะครับ มาจี่ก่อนนะครับ จี่เพื่อเอาน้ำมันเขานะครับ เอาละ <coughs> พอเราจี่หมูสามชั้นไปเรื่อยๆครับ หมูสามชั้นก็จะคายน้ำมันออกมาใช่ไหมฮะ หอมจัง <laughs> แต่ทีนี้ก็จะลงไข่เลยนะครับ นี่แหละครับ พอเราเจียวไข่ของเรานะครับ ให้เหลืองสวยเลย ผมว่าเจียวให้สีเข้มๆหน่อยนะฮะ ผมว่า มันหอมดี สำหรับการทำไข่น้ำนะ ล่ะทีนี้ก็เติมน้ำนะครับ ควัน เติมน้ำเสร็จแล้ว <coughs> เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปูพื้นฐานรสชาติอีกแล้วครับ ด้วยคนอร์อร่อยชัวร์นิดหน่อย นะครับ แค่นี้พอ อยากจะซดน้ำซุปร้อนๆ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้ง ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ง่ายๆเลยครับ รอเดือด เดือด <coughs> พอเดือดแล้วเราก็ชิมรสชาติก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันขาดอะไรไปบ้างนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ น้ำซุป เมื่อกี้ที่ใส่คนอร์ไปโอเคแล้ว นะครับ แล้วก็ ต้องไปนิดนึง วันนี้จะใช้ปรุงรสความเค็มด้วยน้ำปลานะครับ Good Life นะครับ นิดนึง น้ำปลาลดโซเดียม 40% นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ใส่ผักครับ ผักที่จะใช้วันนี้เป็น ผักกาด หอม เสียงนกมาร้องเลยแต่เช้าเลย เอาละเดี๋ยวรอผักสุกแล้วจัดจานได้เลยครับ ผักสุกแล้วครับ จะได้กินข้าวเช้าแล้วสิ่งที่เติมไปอีกก็คือต้นหอมนะครับ ปิดไฟได้เลย แล้วก็ผักชี ตามวัฒนธรรมการทำงานของบ้านเรา <laughs> กระชับรสชาติไม่ใช่กระชับพื้นที่ <laughs> ผักชีโรยหน้านี่ตลอดเลยบ้านเรา ส่วนรากก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ หอมอะ หอมมากมายให้ตายเถอะ ปิดแก๊สโอเคเดี๋ยวจัดจานให้ดูครับผม ละได้แล้วครับผมมื้อเช้าของผมนะครับ เราตักใส่ถ้วยจะรับประทานผมก็จะใส่พริกไทยนิดนึงนะครับ ให้เขามีกลิ่นหอมๆอีก แหมกระเทียมเจียวผมหมดจะได้แต่กระเทียมเจียวด้วยจะยิ่งหอมนะครับ กลิ่นหอม ตายละ หั่นผักอะไรชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรปากเราใหญ่ <laughs> อันดับแรกคือชิมกุ้งกันเลย ร้อนก็ ไข่เหลืองๆ เจียวให้เกรียมนิดๆนะฮะจะได้มีกลิ่นที่หอม แตงที่เหลือ เมนูนี้คือเป็นเมนูที่ เอาไว้จัดการเคลียร์ตู้เย็นนะฮะมัน ผักเหลือเยอะๆเนี่ยครับทำได้เลย เมนูเคลียร์ตู้เย็นเนี่ยครับไม่ใช่ ไม่มีประโยชน์นะ เราก็เน้น ใช้ของที่เรามีให้หมดก่อนอ่ะก่อนที่มันจะเสีย ถ้าผักเหลือเยอะๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำก็คืออ่อมผัก จะใส่เนื้อสัตว์หรือไม่ใส่ก็ได้รับรอง กินผักล้วนๆ <laughs> เอาละฮะ <coughs> เดี๋ยวจะเสียมารยาท ชิมก็ชิมไม่ยั้งเลยผมเนี่ย เมนูตามอำเภอใจนะครับเมนูเกี่ยวกับเรื่องของต้มยำไข่น้ำใส่หอมใหญ่ใส่อะไรก็ได้นะผักที่มันสามารถที่จะทำแกงจืดได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะแล้วก็ไม่ต้องคือ เขาเรียกอะไรนะ ดูผักในตู้เย็นเราก่อนที่จะซื้อเพิ่มมันนะครับใช้งานให้หมดก่อนไม่งั้นนะเสียหาย เสียตังค์นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้นะฮะ ถ้าหากคลิปนายแทนพอจะมีความสนุกมีประโยชน์ก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่ากันจริงๆนะครับผม งั้นวันนี้นายแทนขอตัวรับประทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ